ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคที่สอง สำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตี้เทียนได้ลงมาสิงร่างฮั่วหวีเฮาและเพียงแค่หนึ่งกระบวนท่าก็ทำให้พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในระดับ เก้าสิบเก้า ต้องหนีไปอย่างรวดเร็วฮั่วหวีเฮาบาดเจ็บสาหัสและใกล้จะเสียชีวิตขณะที่ฮั่วหวีเฮาและคณะบุกเข้าไปยังที่ตั้งของหอคอยมรณะของจักรวรรดิสุริยันจันทราและเตรียมทำลายเครื่องมือนำทางวิญญาณระดับที่สิบแสงแห่งความตายแต่กลับไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับสุดยอดพรหมยุทธ์ระดับที่ เก้าสิบเก้า เย่ชีชุยหลังจากที่เย่ชีชุยทราบว่าฮั่วหวีเฮาเป็นศิษย์ของมู่เอินพรหมยุทธ์เทพมังกรเดิมทีเธอเตรียมที่จะปล่อยฮั่วหวีเฮาไปแต่ทันทีที่ฮั่วหวีเฮากำลังจะจากไป เย่ชีชุยก็เปลี่ยนใจอย่างกระทันหันและกลับลงมือโจมตีหมายจะสังหารฮั่วหวีเฮาในจังหวะวิกฤตนี้เองจักรพรรดิตี้เทียนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและเข้าสิงอยู่ในร่างของฮั่วหวีเฮาทำให้ลมหายใจของฮั่วหวีเฮาทะยานขึ้นในทันทีพละกำลังกดดันเยี่ยงอสูรบรรพกาลระเบิดออกมาจากภายในร่างกายเมื่อเห็นฉากนี้เย่ชีชุยถึงกับตกตะลึงนางรีบตระหนักได้ทันทีว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ฮั่วหวีเฮาทุกคนต่างคิดว่าเป็นมู่เอินพรหมยุทธเทพมังกรเข้าสิงร่างฮั่วหวีเฮาในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาเพียงแค่ยกมือขึ้นกรงเล็บมังกรสีดำที่ดูราวกับจะฉีกทะลวงท้องฟ้าทะลุอากาศออกมาพุ่งตรงเข้าหาเย่ชีชุยเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รวดเร็วดุจสายฟ้าเย่ชีชุยกลับไม่ตื่นตระหนกด้านหลังของนางพันปรากฏภาพเงาขนาดใหญ่ภาพเงาปีศาจสยดสยองที่มีปีกสีเลือดสิบสองคู่นี่คือวิญญาณยุทธของเย่ชีชุยปีศาจโลหิตแดงฉานนางปัดป้องด้วยเส้นเลือดสีเดียวจากมือเดียวและสามารถต้านทานการตะครุบของกรงเล็บมังกรนี้ไว้ได้ตี้เทียนจำได้ทันทีว่าวิญญาณยุทธของเย่ชีชุยคือปีศาจโลหิตแดงฉานเขารู้ดีว่าการฝึกฝนวิญญาณยุทธเช่นนี้จำเป็นต้องกลืนกินวิญญาณอย่างต่อเนื่องเพื่อวิวัฒนาการเมื่อฝึกฝนจนถึงระดับสุดยอดพรหมยุทธจำนวนวิญญาณที่ถูกกลืนกินนั้นยากที่จะจินตนาการถึงและจำนวนสัตว์วิญญาณที่ตายด้วยน้ำมือของนางก็ยิ่งนับไม่ถ้วนตี้เทียนในขณะนั้นคำรามด้วยความโกรธเพื่อล้างแค้นให้พสกนิกรที่ตายไปของเขาเขาจึงปลดปล่อยท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและเห็นเขาประคองฟ้าด้วยสองมือพื้นที่ด้านหลังก็แตกสลายในภาพสามารถเห็นได้ว่าหัวมังกรสามหัวปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันมันอ้าปากพ่นเพลิงมังกรที่เจือปนประกายแสงสีทองออกมาณที่เพลิงมังกรนี้ผ่านไป อากาศก็แตกร้าวเป็นเสี่ยงๆราวกับแก้ว พื้นที่ทั้งหมดบนยอดเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวและพังทลายลง ใบหน้าของเย่ชีชุยเปลี่ยนไปอย่างมาก เธอไม่กล้าเหลือความสามารถใดๆไว้เลย และเปิดร่างที่แท้จริงของวิญญาณยุทธร่างของปีศาจโลหิตแดงฉาน พุ่งสูงขึ้น พยายามต้านทานเพลิงมังกรที่ทำลายล้างทุกสิ่งนี้ ในขณะนั้น เย่ชีชุยตกใจเมื่อพบว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือจักรพรรดิตี้เทียนสัตว์วิญญาณอายุแปดแสนปี นางไม่เข้าใจการดำรงอยู่ของเจ้าแห่งสรรพสัตว์วิญญาณนี้ เหตุใดจึงมาช่วยเหลือมนุษย์ที่อ่อนแอผู้นี้ และฉากที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าก็เกิดขึ้นเพื่อเป็นการปราบปรามคู่ต่อสู้ให้สิ้นซาก ตี้เทียนใช้นิ้วสองนิ้วกรีดผ่านฟ้าดิน และถึงกับฉีกรอยแยกในความว่างเปล่า ร่างหนึ่งที่แผ่อำนาจมังกรที่ไม่มีที่สิ้นสุดก้าวออกมาจากรอยแยกนั้น เย่ชีชุยตกใจกลัว เธอไม่คิดว่าตี้เทียนจะสามารถทำลายความว่างเปล่า และจุติร่างจริงลงมาได้ ในวินาทีนี้พลังของเพลิงมังกรก็เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน พริบตาเดียวก็ทำลายการป้องกันของเย่ชีชุยลง และซัดนางกระเด็นถอยหลังไป เย่ชีชุยแปรสภาพเป็นแสงสีเลือดหนึ่งสาย แล้วหายเข้าไปในหอคอยมรณะในทันที หอคอยมรณะระเบิดพลังความอาฆาตพยาบาทออกมาเต็มท้องฟ้า ลำแสงแห่งความตายลำหนึ่งปะทะเข้าอย่างจังกับเพลิงมังกรที่กำลังไล่ตาม เย่ชีชุยฉวยโอกาสในความโกลาหลหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเสียงของตี้เทียนก็ดังขึ้นในสมองของฮั่วหวีเฮาเขาเตือนฮั่วหวีเฮาว่าอย่าไปยั่วยุศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้อีก หากไม่ใช่เพราะรัศมีการจุติของร่างจริงที่ทำให้เย่ชีชุยตกใจ วันนี้ผลแพ้ชนะก็ยากจะคาดเดา เมื่อสิ้นสุดคำพูด พลังของตี้เทียนก็ถอยกลับไปเหมือนกระแสน้ำขึ้น ส่วนฮั่วหวีเฮาที่ร่างกายเกือบถูกพลังอันยิ่งใหญ่นี้ฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆ ก็พันมีเลือดไหลนอง ร่างกายของเขาร่วงหล่นจากกลางอากาศและตกอยู่ในอาการสาหัส ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ